मैं कहती थी अल्लाह आप बारिश बंद कर दें, हम जाएं, सब कुछ ठीक हो जाए, सबके घर अच्छे हो जाएं, सब अपने घर पर बैठ जाएं।
นี่คือเสียงเล็กๆจากเด็กหญิงตัวน้อยที่วิงวอนขอต่อพระผู้เป็นเจ้า หลังบ้านของเธอจมอยู่ใต้บาดาลจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในปากีสถาน เด็กหญิงคนดังกล่าวเป็นเพียงหนึ่งในชาวปากีสถานกว่า 33 ล้านคนที่กำลังทุกข์ทรมานจากเหตุน้ำท่วมใหญ่ อุทกภัยครั้งนี้ลากยาวมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายน โดยฝนที่ตกหนักก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ กวาดกลืนพืชผลที่ปลูกไว้เสียหาย และทำลายบ้านเรือนของประชาชนกว่าล้านหลัง ปัจจุบันพื้นที่กว่า1 ใน 3 ของปากีสถานจมอยู่ใต้บาดาล ขณะยอดผู้เสียชีวิตพุ่งทะลุ 1,130 คนแล้ว เชบาส ชารีฟ นายกรัฐมนตรีปากีสถานกล่าวว่าเหตุน้ำท่วมที่เกิดขึ้นถือว่าเลวร้ายสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ ซึ่งคาดว่าต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลเพื่อฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้น ภาพความทุกข์ยากของประชาชนมีให้เห็นทุกหย่อมหญ้า เหยื่อจากภัยพิบัติต่างรีบแย่งกันเข้ามารับอาหารและอุปกรณ์ยังชีพ ขณะผู้คนมากมายที่ตอนนี้ไร้บ้าน ไร้น้ำดื่มกิน ไร้อาหารประทังชีวิต ต้องออกเดินทางเพื่อหาที่แห้งอาศัยอยู่ชั่วคราว และรอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ แม้จะต้องอาศัยอยู่ริมถนนก็ยอม โดยปกติแล้วทุกๆปีปากีสถานจะเผชิญกับฝนตกหนักเป็นประจำ ในช่วงฤดูมรสุม แต่ฝนที่ตกหนักรุนแรงในปีนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมา 30 ปีแล้ว เชอรี่ เรมาน รัฐมนตรีกระทรวงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของปากีสถาน
पहले आपकी question जो है ना,
เปิดเผยว่า
economy
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นปากีสถานเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบสาหัสจากปัญหาภาวะโลกรวน
in one second, 700 over. So literally one third of Pakistan is underwater right now, which has
ทั้งคลื่นความร้อน เหตุน้ำ ท่วมฉับพลัน รวมถึงน้ำท่วมทะลักจากทะเลสาบธารน้ำแข็ง
exceeded every
และล่าสุดคือมรสุมที่รุนแรง
boundary, every norm being
สุดในรอบหลายทศวรรษ
the ocean. When we send in water pumps, they're like, they say, where do we pump the water? It's all one big ocean. There's no dry land to pump the water into. So out of. So it's become a crisis of unimaginable proportions.
เมื่อปี 2010 ปากีสถานเคยเผชิญกับน้ำท่วมใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากถึง 2,000 ราย ถือเป็นฝันร้ายที่ยังติดอยู่ในใจของพวกเขา แต่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสถานการณ์ในปีนี้คาดว่าจะเลวร้ายกว่าปี 2010 มาก เพราะเฉพาะเดือนสิงหาคมนี้บางพื้นที่มีปริมาณน้ำฝนสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง 780% พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศได้รับผลกระทบหนักสุด โดยเฉพาะแคว้นสินและแคว้นบาลูจิสถาน ซึ่งแคว้นสินนั้นนับว่าเป็นพื้นที่สำคัญ เพราะเป็นพื้นที่เพาะปลูกใหญ่ที่เปรียบเหมือนครัวของปากีสถาน โดยผลิตอาหารคิดเป็นสัดส่วนกว่าครึ่งของทั้งประเทศ แต่ตอนนี้ไม่สามารถปลูกพืชได้เลย สิ่งที่เกิดขึ้นจะกระทบต่อการส่งออก รวมถึงก่อให้เกิดปัญหาความมั่นคงทางอาหารด้วย ส่วนภาพรวมความเสียหายทั่วประเทศนั้นมีสะพานพังไปแล้วเกิน 100 แห่ง ถนนพังไปกว่า 3,000 กิโลเมตร สัตว์ที่เกษตรกรเลี้ยงไว้เกือบ 800,000 ตัวตายหมด พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 2 ล้านเอเคอร์ ส่งผลให้ตอนนี้ราคาผักในประเทศพุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจ ถึงกับที่พ่อค้าขายผักบอกว่าลูกค้าหลายคนมาถามราคา แต่ก็กลับไปมือเปล่าเพราะของแพงจนซื้อไม่ไหว วิกฤตจากน้ำท่วมใหญ่สร้างความเสียหายหนักจนเราจินตนาการความทุกข์ของพวกเขาไม่ออก แต่แท้ที่จริงแล้วเราทุกคนทั่วโลกต่างมีส่วนผลักดันที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญเคราะห์กรรมเช่นนี้ ผู้เชี่ยวชาญพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาวะโลกรวนคือสาเหตุหลักที่ทำให้ฝนตกหนักผิดปกติในปากีสถาน โดยปกติแล้วช่วงฤดูมรสุมจะคงอยู่ประมาณ 1 เดือนครึ่ง ในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม แต่ฝนในปากีสถานปีนี้มาเร็วตั้งแต่มิถุนายน จนถึงขณะนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลง ทั้งนี้รายงานดัชนีความเสี่ยงด้านสภาพภูมิอากาศโลกปี 2021 ระบุว่าปากีสถานรั้งอันดับ 8 ใน 10 อันดับประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากความเสี่ยงด้านภาวะโลกรวน โดยภูมิภาคเอเชียใต้ถือเป็นจุดเสี่ยงสูงสุด ซึ่งประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวมีสิทธิ์ตายเพราะผลกระทบจากโลกรวนสูงกว่าคนในพื้นที่อื่นๆทั่วโลกถึง 15 เท่า น่าเศร้าว่าหากมาดูตัวเลขกันจริงๆแล้ว ปากีสถานกลับเป็นชาติที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกคิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง 1% ของยอดการปล่อยก๊าซดังกล่าวทั่วโลก แต่กลับต้องมารับเคราะห์กรรมที่น่าเศร้าเช่นนี้ สำหรับการฟื้นฟูนั้นคาดว่าจะใช้เวลาหลายปีกว่าที่ประเทศจะกลับคืนสู่สภาพเดิม ชาวปากีสถานหลายคนและนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมต่างกล่าวโทษรัฐบาลที่เพิกเฉยต่อการรับมือกับภัยพิบัติและไม่ยอมออกมาตรการป้องกันที่ดีพอ แม้เคยได้รับบทเรียนจากเหตุการณ์เมื่อปี 2010 มาแล้ว ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าโลกจะได้เห็นภัยพิบัติรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมากขึ้นอีกในอนาคต สิ่งที่เกิดขึ้นในปากีสถานจึงอาจเป็นเพียงฉากโหมโรงของหายนะที่ใหญ่กว่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในภายภาคหน้า
So really, it's time for the big emitters to review their policies. We have crossed what is clearly, we've crossed a threshold, not just Pakistan, but many countries. The global climate has crossed a threshold earlier than expected, and we are the ground zero as the tipping point happens.
ล่าสุดนั้นองค์การสหประชาชาติประกาศระดมทุนสนับสนุนฉุกเฉินจำนวน 160 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 5,800 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลายล้านคน โดยอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติกล่าวว่าเหตุน้ำท่วมในปากีสถานเป็นสัญญาณให้ทั่วโลกต้องยกระดับการดำเนินการเพื่อรับมือกับภาวะโลกรวน
Let's stop sleepwalking towards the destruction of our planet by climate change. Today, it is Pakistan. Tomorrow, it could be your country.